สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Willy Habotia and Planet Home นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันก็ไม่ถือว่าเป็นอัปเดตนะครับ เพราะว่าการอัปเดตมันหมายถึงว่าต้องมีอะไรที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ วันนี้ก็คือทุกอย่างมันเหมือนกับไม่ไปไหนเลย แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะเผลอๆจะแย่ยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 31 unemployment extension นะฮะก็จะหมดไปแล้วนะครับ จะเป็น deadline ของ unemployment ก็จะมีเรื่องสองเรื่องใหญ่ด้วยกันนะฮะ ก็คือเรื่อง eviction moratorium นะฮะ ก็คือการเช่าบ้านนะฮะ ก็จะหมด คือ 2 เรื่องนี้ตอนนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันใหญ่มากนะครับ ระหว่าง GOP กับ House Representative นะฮะ ก็คือชัคชูเมอร์กับ Nancy Pelosi นะฮะ ตอนนี้ก็จะมี 4 ตัวละครใหญ่นะฮะ ก็จะมี Nancy Pelosi ชัคชูเมอร์นะฮะ แล้วก็สตีเวนมนูชินนะฮะ แล้วก็มาร์คเมโดนะฮะสี่คนนี้วันนี้นะครับเขากำลังประชุมกันในเรื่องนี้นะครับผมก็คือ deadline ของ unemployment ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นะฮะ แล้วก็ป้องคนที่เช่าบ้านอยู่นะฮะ ไม่ถูกการ kick out ออกไปนะครับผมสองเรื่องนี้ตอนนี้เป็นเรื่องที่รอไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะว่าเมื่อ2-3วันก่อนจำได้ไหมฮะมิสเตอร์สตีเวนมนูชินเขาให้สัมภาษณ์ว่าวันที่ 31 July นี้ ถ้าเราดูข่าวเก่านะฮะเขาจะต้องผ่านให้ผ่านการตกลงนะฮะ ตอนนี้ยังมีการ negotiate กันอยู่นะฮะ เพราะว่าผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะฮะ ฟังนะครับ กรุณากด subscribe และกดไลค์นะฮะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะอัปเดต เพราะว่ามันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่มันมี 2 ประเด็นที่อยากจะมาพูดวันนี้นะครับ ก็คือ unemployment จะหมดพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 31 of July จำได้ไหมครับ ถ้าใครติดตามคลิปของผมไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะมีผู้เช่าบ้านนะฮะ หรือเช่าบ้านอยู่ ก็จะกฎหมายคุ้มครองก็จะหมดพรุ่งนี้ด้วยนะฮะสองข้อนี้ตอนนี้เป็นประเด็นใหญ่ ซึ่งทาง GOP หรือSenate นะฮะ ซึ่ง Republican เสียงค่อนข้างมากนะฮะ แล้วก็ Majority Leader นะฮะ Mitch McConnell ตอนนี้ Mitch McConnell ไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับ เหมือนกับว่าทางพรรคของเขาเองมีการถกเถียงกันนะฮะ แล้วก็เขาไม่อยากจะโหวตให้ผ่านนะฮะ ก็คือ 50 50 แต่ก็ ชอบอย่างหนึ่งนะฮะถึงแม้รีพับลิกันจะมีบางคนหรือเกินกว่าครึ่งไม่อยากจะโหวตให้ผ่าน แต่มิชรอมเน่นะฮะเขาก็พูดออกมานะครับ ควรจะ extension 600 แล้วก็ค่อยลดลงไป 500 แล้วก็ 300 คือตอนนี้ มันขั้นโคม่านะฮะ เพราะว่าคนก็ยังไม่มีงานทำ แต่บางท่านก็อาจจะทำงานก็ถือว่าไม่ได้เดือดร้อน แต่ส่วนใหญ่นะฮะคนก็จะไม่ทำงานแล้วก็จะเดือดร้อนนะครับ เพราะว่า unemployment จะหมดพรุ่งนี้แล้วนะฮะ ซึ่งมิชรอมเน่ก็พูดดีนะครับ ผมชอบเขาเขาบอกว่าน่าจะต่อ 600 แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ย เดือนที่ 3 เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เนี่ย อะไรอะไรมันก็คงจะดีขึ้น เพราะว่าวัคซีนมันก็เริ่มจะ พัฒนาไปในการทดลอง part ที่ 3 คือตอนนี้นะครับณสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ 4 ท่านนะครับ ตัวละครสำคัญก็คือชัคชูเมอร์ แนนซี่พารูซี่นะฮะ แล้วก็สตีเวนมนูชินนะฮะ แล้วก็ มาร์คเมโดนะฮะกำลังเข้าห้อง negotiate กันนะครับ ตกลงจะเป็นยังไง อาจจะต้องมีการ extension อะไรที่ สำคัญสำคัญไปก่อนนะฮะ เหมือนตอนที่ประธานาธิบดีพูดเมื่อวานนะครับว่าถ้ามันไม่ผ่านจริง ๆ หรือต้องใช้เวลา เพราะว่าเขายังมีเวลาเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมฮะ ก่อนที่ วันที่ 7 ทาง เดโมแครตจะต้องไปพักร้อน คือเขายังมีเวลาอีกวันหนึ่ง แต่ 2 เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ซึ่งมันรอไม่ได้แล้วก็คือ unemployment ที่จะหมดไปวันพรุ่งนี้นะฮะกับเรื่องนี้นะฮะที่ eviction moratorium นะฮะการต่อ คุ้มครองผู้เช่าบ้านผู้เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะฮะ ประเทศนี้ค่าเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์แพงนะครับผมก็คือครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเลยนะฮะประมาณนั้นบางที่แพงถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆ ก็คือ 70%หรือ 50%ของเงินเดือน ซึ่ง ถ้าคนตกงานหรือตกงานนานๆเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่นะครับ ไม่เหมือนเมืองไทย เมืองไทยค่าเช่าบ้าน มันแค่1ใน6ของเงินเดือนนะฮะ ที่นี่มันไม่ได้และอีกอย่างหนึ่ง การที่จะเช่าบ้านเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ครับประเทศนี้เขาก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครองตัวนี้นะครับ ตอนนี้ สี่ท่านที่ ประชุมกันอยู่นะฮะถกเถียงกันไม่รู้ว่าจะออกมาแบบไหนนะฮะคือประธานาธิบดีก็ได้จี้ไปเมื่อวานนะฮะว่าถ้ายังสรุปไม่ได้ยังไม่ผ่านอะไร ก็เอาที่มันสำคัญสำคัญก่อนก็คือ unemployment นะฮะ ตอนนี้ unemployment คือประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าคนตกงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เขามีการเปิดธุรกิจนะฮะ reopening business สุดท้ายก็ต้องกลับมาปิดอีกนะฮะเพราะก็เจอ คลื่นผู้ติดเชื้อรอบ2นะฮะโดยเฉพาะเมืองทางฟลอริดาทางเท็กซัส บางรัฐเขาก็ถึงแม้คนจะติดแต่เขาก็ยังเปิดอยู่นะครับผม ประเด็นมันมีอยู่ว่า สองพรรคนี้ทำไมไม่โหวตให้ผ่านทำไมมันถึงเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรถอยหน้าถอยหลังไม่ ไปข้างหน้าสักทีก็เพราะว่า เขามี การโพสที่ไม่ตรงกันนะฮะก็คือแพ็กเกจของเขาอะฮะ stimulus package ของเขาไม่ตรงกันก็คือมันมีปัญหาระหว่าง Hero Act กับCare Heals Act ที่ออกมานะฮะไอตัว Heals Act เนี่ย protection มันไม่สมบูรณ์แบบเหมือน Nancy Pelosi บอกว่า we have to have ชีพูดว่า we have to have comprehensive full bill นะฮะ เพราะว่าเขา complain ที่ว่า GOP หรือSenate นะฮะ ออกบิลตัวนี้มาค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์แบบนะฮะ ชีบอกว่า skinny bill we have to have a comprehensive full bill นะฮะ ก็คือ มันไม่ protect ทั้งหมดเมื่อเปรียบเทียบกับตัว Care Act อันก่อน ซึ่งมันก็เป็นผลเสียกับ คนอเมริกันทั้งหมดนะฮะ หรือชาวเราเนี่ยนะครับ ก็คือบิลมันไม่สมบูรณ์แบบ มันดูแล้วมันไม่ใช่นะครับ เขาก็เลยไม่โหวตให้ผ่านแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็คือ มีปัญหากันตั้งแต่ ผมว่านั้นมันมีปัญหากันตั้งแต่การ set budget แล้ว เพราะว่า budget ของ รีพับลิกันเนี่ย มันแค่ 1.5 trillion หรือ 1.2 ต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ทาง เดโมแครตเนี่ยเขาเซตไว้3 trillion ซึ่ง full option เลยก็คือ เยอะกว่าอันก่อนอีก เยอะกว่า Care Act อีกนะฮะ เพราะว่าเขารู้ว่า คนเดือดร้อนจริง ๆ เหมือนเมื่อวานชักชูเมอร์ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า คนที่เขาอยู่บ้านเขาตกงาน เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ ประเทศไปปิดธุรกิจ เหมือนกับว่า ไข้หวัดมันระบาด แล้วเขาไปสั่งให้ปิดธุรกิจเขาก็ตกงาน ซึ่งไม่ได้เป็นความผิดของเขาที่เขาจะต้องอยู่บ้านแล้วตกงานแล้วมากินเงิน unemployed แล้วก็บวกกับเงินว่างงาน 600 ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้100 ปีจะเกิดสักครั้งหนึ่งคุณชักชูเมอร์พูดดีนะครับ ผมก็ตบมือให้เขารัวๆที่ฟังดูเมื่อวานเขาพูดสมเหตุสมผลว่าคนที่เขาตกงานเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร เขา ต้องมากินเงินว่างงานแล้วก็บวกกับอีก 600 ที่ช่วย คือเขาสวนกระแสตรงที่ว่าเขาสวนคำพูดตรงที่ว่ารีพับลิกันไปพูดว่า สตีเวนมนูชินนะฮะเขาพูดว่า คนที่อยู่บ้านกินเงินเยอะกว่าเงินทำงานกินเงินว่างงานบวกกับเงิน 600 มันเยอะกว่าทำงานอีก แบบนี้ฮะมันก็ไม่ถูกเหมือนที่ชักชูเมอร์พูดเมื่อวาน ผมก็เลย มันก็ถูกนะ100 ปีจะเกิดสักครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร อยู่ๆไวรัสมาระบาด แล้วก็สั่งให้ธุรกิจทั้งหมดปิด พอปิดตอนนี้ ทางรีพับลิกันเขาก็ Set budget ให้ต่ำลงก็คือ 1.2 หรือ 1.5 นะครับ โดย budget ของเขาโฟกัสตรงที่ว่า Opening ก็คือ set budget ไปที่ School Liability Protection นะ สังเกตดู Heals Act เขาจะเน้นตรงนั้นนะ คือพูดง่ายๆก็คือ Democrat เนี่ยต้องการให้เงินช่วยเหลือดีขึ้นกว่าเดิม แต่ทาง Republican ก็คือ อยากจะเปิด business อยากให้คนกลับไปทำงาน ซึ่งมันสวนกระแสกันก็คือ budget ก็ต่างกัน ก็คือตกลงกันไม่ได้นะฮะ ก็คล้ายๆกับ เจ้าของร้านกับลูกจ้างแบบนี้ฮะ สมมุติว่า Republican หรือ Senate นะฮะ เสียงข้างมากก็ จะเป็น Republican หรือเขาเรียกว่า GOP นะฮะ ก็คือเจ้าของร้านแบบนี้ฮะ อย่าง Democrat ก็จะเป็นลูกจ้าง เจ้าของร้านก็จะต้อง set budget ให้ต่ำที่สุด เพื่อที่จะให้ business มันไปได้ แต่ลูกจ้างก็อยากจะไม่อยากมาทำงานเพราะกลัวต้องการ protection ต้องการความช่วยเหลือ ใช่ไหมฮะ คือความคิดของเขาทั้งสองคนนี้ก็คือ เหมือนกับเจ้าของ business กับ worker แบบนี้ฮะนายจ้างกับลูกจ้าง ซึ่ง ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะว่า GOP หรือ Senate นะฮะซึ่งเป็นเสียงข้างมากของ House Republican นะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกระบอกเสียงของนักธุรกิจนักลงทุนนะฮะ สังเกตดูนะครับ การประชุมมี 4 ท่านนะครับ แต่ไม่มี Mr. Mitch McConnell เลยนะครับ ทั้งๆที่เขาเป็น Majority Leader ของ Senate นะฮะ เหมือนกับว่า เขา รู้สึกไม่พอใจนะฮะ ในตัวของพรรคเองที่ เกินครึ่งไม่เห็นด้วยและไม่อยากให้ผ่านนะครับ ซึ่งมันมีผลกับการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็มีผลกับอะไรหลาย ๆ อย่าง คือถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะดูไม่ดีนะครับ เพราะตอนนี้ทางฝ่าย Senate หรือ GOP ที่เขาเรียกกันนะฮะ แล้วก็ Republican นะฮะ อันเดียวกันครับผม ก็คือตอนนี้เขา ทำอะไรกันอยู่นะครับ เขาก็ห่วงเศรษฐกิจนะฮะ แต่เป็นเศรษฐกิจของในมุมมองของ นักลงทุนนะฮะ ซึ่งแบบตัวเล็กๆอย่างเราก็ต้องเดโมแครตนะฮะ ซึ่งแนนซี่ เพโลซี่กับชักชูเมอร์ อัดเต็มเหนียวนะครับ เขาพูดแบบว่า ให้สัมภาษณ์นะครับ เขาพูดแบบถึงพริกถึงขิงมากเลยนะครับ แบบชักชูเมอร์บอกว่ามันถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือมันไม่ใช่ มันไม่ผ่าน มันไม่ดีเลย มันไม่มีอะไรรุดหน้าเกิดขึ้นเลยสตีเวนมนูชินก็ให้สัมภาษณ์นะครับ บอกว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย คือ nothing happened nothing going on ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ แต่เวลานี้แหละครับ มันก็จะมาบีบทั้งสอง ฝ่ายเนี่ยครับ สภาสอง เขาเรียกว่าสภาสองฝั่งเนี่ยนะฮะ สภาล่างกับสภาสูงเนี่ยฮะ ก็จะทำให้เขาจะต้องตัดสินใจนะฮะ เอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า deadline มันมาแล้วนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ จะมาอัปเดตให้ถ้าผม รู้ คืบหน้าของ 4 ท่านนี้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ เราจะได้เงินต่อ 600 อีกหรือเปล่านะครับ ผมว่าได้แน่นอน เพราะว่าดูแล้วเหมือนจะได้นะครับ แล้วก็ประธานาธิบดีก็พูด คร่าวๆนะครับว่าเงิน 1,200 เนี่ยอาจจะได้เยอะขึ้น อยากจะช่วยเหลือให้มากขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพูดเพื่อเป็นการหาเสียงหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้เยอะหรือได้น้อยหรือได้เท่าเดิม มันก็ถือว่าดีกับพวกเรานะครับผม เพราะฉะนั้น ผมก็จะลุ้นสุดๆนะครับ ถ้ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมอัปเดต ผมจะไม่พูดเรื่องอื่นนะครับ ผมจะเน้นอยู่ 2 เรื่องก็คือ stimuluscheck กับเงินช่วยเหลือ unemployed นะครับ ผมก็จะโฟกัสอยู่ 2 เรื่องนี้นะฮะ แล้วก็จะพูด เข้าใจง่ายๆนะครับผม เรื่องอื่นก็ไม่พูดนะครับ เพราะว่า มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับผม เอาละครับ แล้วก็ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดนะฮะ แล้วผมจะมาอัปเดต ทันทีนะครับที่ได้ข่าวจาก 4 ท่านนี้หลังจาก negotiate นะฮะ ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ